สวัสดีค่ะ ชื่อฟิล์มธันย์ชนก อ่ำทิมค่ะ มาจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสองค่ะ คณะภารกิจคือคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
พี่ก็อยากรู้คำถามเหมือนกันทำไมถึงมาสมัคร
ก็แบบว่าคือหนูชอบแบบหาประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบหนูชอบทำกิจกรรมอยู่แล้วแล้วทีนี้ยังเห็นรายการนี้ก็แบบคือตอนเนี้ยถ้าเราไปประกวดอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ในช่วงแบบเตรียมตัวสอบใช่ไหมคะแต่แบบอันเนี้ยยิ่งมายิ่งแบบได้แบบ
อืม เออ
level up
เอาละครับมาถึงวันนี้บ้างมาออดิชั่นอ่าเห็นบอกว่าแสดงความสามารถพิเศษแบบผ่านไปแบบสวยงามมากอ่าวันนี้เลือกอะไรมาออดิชั่นให้กับพี่ๆกรรมการได้ดูครับผม
วันนี้ก็มาร้องเพลงภาษาญี่ปุ่นค่ะแล้วก็มาดีดกีตาร์ร้องสองเพลง
อืม อืม เพลงอะไรบ้าง
มีเพลงคิมิกะอิเรบะ 君がいればそれでいいそれでいい命の限り僕は君を愛したい แล้วก็เพลง Speak Now ของ Taylor ค่ะ I am not the kind of girl who should be really barging in on a vital occasion, but you are not the kind of boy who should be marrying the wrong girl.
เห็นสดใสร่าเริงแบบนี้ในชีวิตมีเรื่องดราม่าบ้างไหมเนี่ย
เรื่องอ่านหนังสือสอบนี่เรื่องเกรดอีกเรื่องเกรดนี่สุดๆอะ
เออทำไมอ่ะ เออโอ้โหไหนไหนไหนขอขอพลิกดูเกรดสิโอ้ยก็ไม่ใช่ย่อยสามจุดสี่แล้วเนี่ย
คือแบบมันคือหนูอะหนูคิดคือ
อ่า
ปีที่แล้วหนูอยู่ม ห้าใช่ไหมคะก็แบบกิจกรรมเยอะมากเราก็คิดว่าเออแบบเกรดเราคงไม่ดีแบบไม่ค่อยได้เรียนไงก็แบบเออไม่เป็นไรโอเคแบบเออแบบทำใจแล้ว
ครับ อืม อืม อ่า อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างงี้พอปีนี้เสร็จแบบตั้งใจเรียนมากเกรดออกมาแบบอ้าวเท่าปีที่แล้ว
อ่า <laughs> อะไรอ่ะคือปีนี้ตั้งใจเรียนมากเกรดออกมาเท่าปีที่แล้ว
ก็แบบเหมือนเหมือนคือแบบว่าปีก่อนๆนะหนูหนูจะไปพลาดตรงเลขใช่ไหมคะปีนี้ก็แบบไม่ได้แล้วฉันต้องแบบเลขมาอะไรอย่างงี้ก็ทำทำอะไรอย่างงี้พอทำไปทำมาเลขได้วิชาอื่นค่ะ
อ่ะ อืม อ่า ไป
<laughs> คืออาจารย์เขาแบบโหดอะ
เออเออเออ
ก็เลยแบบวิชาอื่นไปเลยอืมก็เลยแบบ
อื ม
มาอย่างเงี้ยแต่ว่าพ่อกับแม่ก็บอกว่าเออไม่เป็นไรเพราะว่าหนูตั้งใจจะสอบตรงอยู่แล้วก็เออโอเคอะไรอย่างเงี้ย
นั่นไง ดีมาก เอาล่ะ ถ้าสมมุติบดินทร์เดชาสองเนี่ยฮะ กับน้องฟิล์มเนี่ยได้มาเป็นหนึ่งในสี่กัปตันแบรนด์ Admission Reality ปีนี้ เพื่อนๆทางบ้านจะเห็นอะไรบ้าง
ขอ present โรงเรียนเลย <laughs> คือโรงเรียนหนูเนี่ยแบบหรูมากตอนนี้คือตอนเข้ามามหนึ่งนี่แบบว่า
อ่า รู้มาก
อือหือ
คือมหนึ่งกับตอนนี้หน้ามือเป็นหลังมือเลยเหรอเออ
ใช่ค่ะ คือบดินทร์สองตอนนี้ห้องน้ำแบบหรูมาก ห้องน้ำนี่แบบว่าเข้าไปนั่งแบบ
<laughs> เออ
ร้องเพลงอ่ะ แล้วก็มีอีกอันนึงที่เพิ่งสร้างเลยคือแบบทางเชื่อมตึกค่ะ
อืม อืม
คือโรงเรียนหนูจะสร้างตึกใหม่คือตึกห้า
อ่า อ่า
เอ้ยตึกสี่ตึกห้านี่แหละ <laughs> แล้วก็มีแล้วก็มีมีทางเชื่อมตึกแบบจากตึกหนึ่งคือตึกใหญ่อะมาค่ะแล้วก็เชื่อมไปตึกพละต่ออะไรอย่างนี้แล้วก็อีกอันนึงสแตนเชียร์คือสร้างปีที่แล้วพอดีคือหนูได้ใช้พอดี
อ่า อืม อืม อ่า เออ เออ <laughs> ปีสุดท้าย
ใช่ค่ะค่ะ
เอออืม
ก็แบบโอเค ตอนนี้แบบเลิศมากที่
ชักอยากเห็นด้วยตาตัวเองแล้วครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วชีวิตน้องฟิล์มครับ มีอะไรให้น่าสนใจแบบมีอะไรให้เพื่อนๆติดตามบ้างตอนนี้แบบน้องๆที่ติดตามรายการอยู่ก็คงแบบโอ๊ยจะได้อะไรจากพี่ฟิล์มบ้างครับ
โห เดี๋ยวถ้าเกิดได้เป็นกัปตันนะคะจะบอกวิธีเอาตัวรอดจากการเรียน
อ่า
<laughs> แล้วก็แบบมั่วมั่วมั่วยังไงให้แบบถูกอะไรอย่างงี้
เออ นะฮะ
อืม
เราจะเน้นสายวิชามารนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้คือเราเล่นของอย่างเดียวเลยใช่ไหมน้องฟิล์ม
นิดนึงค่ะ แล้วก็แล้วก็เอาจริงจังก็คือแบบว่าเราแบบแบ่งเวลายังไง แล้วก็อ่านหนังสือแบบใช้หนังสือแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเรียนพิเศษที่ไหนบ้างอะไรอย่างงี้
อืม อืม
อ่านหนังสือแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกให้
อืม อืม เอาละครับ น้องๆคนไหนที่มาสายนี้นะฮะ สายที่ไม่ได้เน้นวิชาการนะฮะ เน้นเล่นของแล้วก็เน้นกิจกรรม คิดว่าคนนี้ถูกทางแล้วครับสำหรับน้องฟิล์มบดินทร์เดชาสองนะครับ ก็ยังไงเห็นหน้าเขาผ่านทางหน้าเว็บก็อย่าลืมกดโหวตได้เลยนะครับ เสียงน่ารักสดใสแบบนี้ครับ ก็ขอให้ได้เป็นหนึ่งในสี่กัปตันแบรนด์ Admission Reality หก นะครับ อ่ะ ก็สุดท้ายให้โฆษณาเชิญชวนเพื่อนๆมาโหวตอีกครั้งหนึ่งฮะ
ค่ะ ก็ช่วยโหวตฟิล์มด้วยนะคะ อยู่บดินทร์สองนะคะ ก็ถ้าโหวตก็จะได้เห็นอะไรดีๆค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะ ขอให้โชคดีจำหน้าเขาไว้ครับ หน้าแบบนี้ครับ บ๊ายบาย